นี่เรียกว่ามืออาชีพ คุกเข่า ถ้าตื่นเช้าได้ก็ฝึกตอนเช้า ถ้าตื่นไม่ไหวก็ฝึกตอนเย็น พยายามเงียบๆ ปฏิเสธการเข้าสังคมที่ไม่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย เหงื่อออก ไปเล่นกีฬา พัฒนาตัวเอง
อย่าทำแพลงอีกเลย และอย่าใช้เครื่องกลิ้งหน้าท้องรุ่นเก่า ลองใช้รุ่นที่มีระบบเด้งกลับอัตโนมัติ ช่วยลดแรงแขน ฝึกได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องกระโดด ฝึกที่บ้านได้ ทำต่อเนื่องสักระยะจะขอบคุณตัวเอง
ถ้าหน้าท้องคุณเป็นแบบนี้ ให้ฝึกด้วยเครื่องนี้ ถ้าอกคุณเป็นแบบนี้ ก็ฝึกด้วยเครื่องนี้ ถ้าหลังคุณเป็นแบบนี้ ก็ฝึกด้วยเครื่องนี้ ฝึกวันละสิบนาที ทำต่อเนื่องสักระยะ คุณจะขอบคุณตัวเอง เริ่มต้นเลย คุณจะสวยหล่อและสุขภาพดีขึ้น คิดว่านี่จบแล้วหรือยัง ผู้ผลิตจัดโปรโมชั่น สั่งซื้อยังแถมเบาะรองเข่า ถ้าคุณสามารถทำท่านี้ต่อเนื่องหนึ่งร้อยครั้ง คุณจะรู้ว่ากล้ามหน้าท้องของคุณชัดเจนแค่ไหน มันช่วยให้คุณใช้แรงจากหน้าท้องได้อย่างแม่นยำ กระตุ้นกล้ามเนื้อหน้าท้องอย่างลึกซึ้ง ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องกระโดด เหมาะสำหรับมือใหม่ที่เริ่มออกกำลังกาย ทั้งผู้ชายและผู้หญิงสามารถฝึกได้
รีบหน่อย เพื่อนๆที่ยังไม่ได้สั่งซื้อรีบเลย ใกล้จะหมดเวลาแล้ว ดูสิ นี่คือสินค้าที่เราห่อวันนี้ทั้งหมด ดูรถส่งของนี้เต็มแล้วนะ ถ้าพลาดกิจกรรมครั้งนี้ หาชุดโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ยากมาก รีบคลิกลิงก์เพื่อสั่งซื้อเลย